เกินคาด ออกมาแฉนิสัยนักร้องเอง เปิดคำพูดบุ๋ม ปนัดดา เผยวีรกรรมนักร้องหนุ่มคนนี้ หวั่นใจแทนไฮโซสาวคนดัง เป็นนักร้องหนุ่มชื่อดังที่ถูกพูดถึงอย่างมากในประเด็นดราม่า สำหรับอ๊อฟ ศุภณัฐ เขาเองถูกโยงเป็นนักร้องหนุ่มออ่างสร้างโลก 4 ใบ ซ้ำทำแฟนท้องและพาไปทำแท้ง แต่ว่าหนุ่มอ๊อฟยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวออกมาให้สัมภาษณ์ หรือโพสต์เคลื่อนไหวโซเชียลเลย ล่าสุด บุ๋ม ปนัดดาได้ให้สัมภาษณ์ผ่าน A-Pop Today ช่องอมรินทร์ทีวี จากประเด็นที่สืบทราบกันมาว่า หนุ่มอ๊อฟและไฮโซโบคบหาดูใจกัน แม่บุ๋มรู้เรื่องนี้ไหม กับเรื่องที่หนุ่มอ๊อฟถูกโยงเป็นนักร้องออ่างสร้างโลก 4 ใบ แม่บุ๋มรู้เรื่องนี้ไหม แม่บุ๋มบอกว่า อันนี้ทราบมานานมากแล้ว อย่างเช่นโลกใบไหนอะ ที่ไปมอบดอกไม้อะ อ๊อฟเขาบอกว่าเป็นเรื่องของการทำคอนเทนต์มิวสิกของน้อง น้องเขาขอมา เราก็ด่าเขาไปว่า ไปทำทำไม ให้มันเป็นข่าว มันไม่ได้เป็นภาพบวกให้ตัวเองเลย มันมีแต่ภาพลบ เขาบอกผมเหมือนไปสัญญากับน้องเขาไว้แล้วอะแม่ ผมเลยต้องไปทำให้น้องเขา ถามว่าคนเข้าใจไหม คนไม่เข้าใจผมหรอก แต่ก็เอาเหอะ โดนด่าอยู่แล้วนี่ ทำไปแล้วอะ ให้เตือนอะไรเข้าใจเหตุผลเขา แต่เรื่องคาราคาซังมันไม่ควร เวลามีเรื่องมันค่อยมาบอกจริง แล้วมาบอกตอนหลังดิฉันจะทำอะไรได้ ได้แต่รับฟังและได้แต่ด่าค่ะ ทำอย่างอื่นไม่ได้เลย เจ้าชู้ค่ะ ไม่ปฏิเสธเลยค่ะ แล้วยังหวั่นใจแทนน้องโบเลยค่ะ ถ้าให้เราไปพูดกับโบว่าโบอย่าไปคบกับมัน มันเจ้าชู้ มันก็ไม่ใช่เรื่องเราปะ ก็รู้สึกว่าน้องโบระวังตัวมากขึ้น ก็คือถอยห่าง แต่มากกว่านี้ไม่ทราบ ไม่ได้คุยรายละเอียด